โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นด่าน Nusa นะ แต่ที่เหมือนกันก็คือสุ่มอีกแล้ว ไม่มีใครเปิดไมค์อีกแล้ว เดี๋ยวลงข้างหน้านี่แหละ ผมตามเพื่อนมานะ ถึงหรือเปล่า โอเค เอ้า ไม่มีคนเลยที่นี่ งั้นเดี๋ยวเรา รีบฟาร์มแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่เมืองอื่นกันนะครับ ปกติตรงนี้มันจะมีคนลงนะ เดือดมากอะ ทำไมกลายเป็นล้างไปได้ เสียง ข้างล่าง เดินแบบนั้นไม่ใช่บอทละ เดี๋ยว นี่ไง น็อกหนึ่งแล้วครับ อีกคนนึงนะ มาด้วยกันแน่เลยเนี่ย อุ้ย ไม่ตาย ไปข้างหลังแล้ว ตาม หลังกล่องนี้นะ เจ็บหนักแล้วมั้ง นี่ไง จะโกรธไหมเนี่ย เรามาไล่ฆ่าเขาขนาดนี้ เขาน่าจะจำชื่อเราไว้นะ เดี๋ยวเรารีบไป เก็บเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งก่อนครับ ที่ผมยิงค้างอยู่ข้างบนเมื่อกี้นะ ไม่รู้ว่าคานไปถึงไหนละ เช้าขนาดนี้ ผมมาอัดตอนประมาณ เจ็ดแปดโมงนะครับ คิดว่า คนน่าจะยังไม่ค่อยเยอะ เอ้า นี่ไง
Awesome.
เฮ้ย เกิดแล้วเหรอ เร็วมาก คนเมื่อกี้เลย โอ้โห
Awesome.
นึกแล้ว
ไม่
ต้องมาเอาคืนผมนะ โอเค
บุก ไม่
คนนั้นกลับล็อบบี้ไปละ
บุก
อ้าว เพื่อนเพิ่งเกิด ปกติเล่นด่าน Nusa แบบนี้ เราจะคิวเต็มที่ก็ไม่เกินสิบคนนะครับ เพราะว่า จำนวนคนมันค่อนข้างจำกัด แล้วก็เกมมันไวมาก แต่การเอาตัวรอดในด่านนี้จนจบเกมเป็นอะไรที่ยากกว่า แล้วเพื่อนยิ่งสุ่มตีกันมา เออโอ้โอ้โอ้ มัวแต่พูดเห็นไหม ได้ ผมก็เหม่อนะ ไม่คิดว่าจะมีคน สุ่มตีมา แยกกันเล่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าน็อกก็น่าจะช่วยกันไม่ได้ละ ตอนนี้กระสุนผมยังไม่พอนะครับ เราต้องหากระสุน เอ็ม โฟร์ เพิ่มก่อน เหลืออยู่ สิบเก้า คน ตรงนี้ เออ ข้างหน้า ผมระแวงตรงด้านขวามากเลยอะ เคยโดนยิงแถวนี้นะ เราจะค่อนข้างระวังเป็นพิเศษ อืม นั่นไง กำลังจะโหนสลิงเลย อืม ข้างหน้ามาอีกคนนึง อ้าว แปลงร่างเป็นงูละ เป็นงูแบบนี้ โอ๊ย ผมก็ล้มเหมือนกัน เพื่อน
ช่วยด้วย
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 ตอนนี้เหมือนไม่ได้มาตั้งใจอัดคลิปเลย เหมือนตั้งใจมาเล่นแบบ ปล่อยๆนะ คือประมาทมากเลยอะ ไม่อยากโยน
ขอบคุณ
ช่วยด้วยเบอร์สี่ สุ่มตี้ก็ ต้องจินตนาการเองทั้งหมดนะครับ ว่ารูปเกมจะเป็นยังไงนะ
Thank you.
ผมก็เล่นไปมั่วๆเนี่ยแหละ
Watch out!
นี่ไง อีก โอ๊ย คนเมื่อกี้อีกแล้ว อ๋อ นั่นไง คนนี้แน่เลย ที่รอบยิงเราเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ไง ยิงขู่ก่อน ของผมไม่พอ เหลือห้านัดอีกแล้ว พวกนายสู้กันไปก่อน เดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อน บั๊กเหรอ ไม่น่าใช่ เพราะเมื่อกี้เพื่อนยิงอยู่ข้างล่าง เนี่ย เออ คนนี้แหละที่ยิงผมไว้ เอ้า รถ โอ้โห ไกลเกิน สโคปไกลก็ไม่มี โดนไปนัดหนึ่งนะครับ แต่น่าจะเบามากอะ โอเค คนเหลือน้อยมากละ Nusa ก็ดีนะ จบเร็วดีไม่เกิน สิบ นาที เดี๋ยวเราไปเข้าวงก่อนครับ เมื่อกี้ที่ผมยิงไว้ตรงนู้นน่ะ เขาน่าจะบวกกันอยู่ เดี๋ยวเรารีบไปดีกว่า จริงๆผมชอบด่านนี้มากนะ เกมมันจบไวแล้วก็มั่วกันดี ช่วงนี้เล่นรีวิกมากแล้วอยากเปลี่ยนด่านบ้างนะครับ โอ้โห แก๊ง สามคน สามหรือสี่ ทำอะไรเนี่ย น็อก เออเออโอ้โอ้โอ้ คนตรงหินนะครับ เอาเพื่อนช่วยยิง โอเค เหลืออีกคนนึงนะ นี่ไง จ๊ะเอ๋ เอายิงไม่ทันอีกละ โอ้สองคนเลย โอ้ไม่งั้นผมได้ไปเก้าคิวแล้วนะ ยิงช้ากว่าเพื่อนไปนิดเดียว แต่เพื่อนช่วยยิงก็โอเคแล้วครับ ยังไงเราชนะได้ไก่ก็สำคัญกว่านะ ตีสุ่มไม่ได้รอดกันอย่างนี้ทุกคน เวลาผมสุ่มมานะ เหลือคนสุดท้ายอ่ะ ฝั่งนู้นเหรอ เอ้าจบซะละ
Marked a location.
โอเค คลิปนี้ก็
Victory belongs to us.
ถือว่ามาวอร์มนิ้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ